สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนำโชคนะครับ คำเตือน ทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 23 กรกฎาคม 2567 มาดูแนวทางมาดูข้อมูลกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนล่าง เลขเด่น 3 ตัวนะครับของแอดเหนือเมฆนีออน งวดที่ผ่านมาสูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 2 ไปล่างนะครับ คำนวณได้ 925 งวดก่อนหน้านั้นก็มีเลข 9 ลงไปล่างนะครับ งวดที่ออก 50389 สองงวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่อาจารย์ใจดีให้มาแล้วคำนวณได้ 036 นะครับ วันที่ก็อยู่ด้านบนทุกท่าน 1/8 แนวทางบนล่างนะครับ 3 ตัวมา 1 ถึง 2 ตัว งวดใหม่คำนวณได้ 036 ครับ ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 2 ตัวของแอดแมงปอ งวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้ายแนวทางของอาจารย์หลุดนะครับ คำนวณได้ 1 กับ 5 หวยออก 336 งวดใหม่ 1 สิงหา เด่นบนของอาจารย์คำนวณได้ 8 กับ 7 นะครับ 8 กับ 7 แต่ตามแนวทางของแอดแมงปอแคปหน้าจอไปนะครับ 1 สิงหา 67 ไปนี้เป็นข้อมูลเด่นบน มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่าง เด่นล่างของอาจารย์งวดก่อนก็หลุดนะครับ คำนวณได้ 8 กับ 9 หวยออก 01 ขออภัยหวยออก 21 สี่งวดหลังสุดเข้า 3 หลุด 1 ทุกท่าน งวดใหม่อาจารย์คำนวณได้ 1 กับ 0 นะครับ ข้อมูลล่าง ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นล่างเลขเด่น 2 ตัว ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่น อรสน เลขเด่น 2 ตัวของแอดพันข้าวเหนียว สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ 0 กับ 1 ทุกท่าน 0 กับ 1 งวดที่ผ่านมาไม่ได้ลงให้นะครับ แนวทางของอาจารย์คำนวณได้ 6 กับ 7 ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนเลขเด่น 3 ตัวสูตรนี้ของแอดระเด่นงวดที่ผ่านมามีเลข 6 นะครับ งวดใหม่ได้ 1 2 3 ทุกท่านสูตรนี้ อีกสูตรของอาจารย์นะครับใบนี้เลขเด่น4ตัว งวดใหม่มีเลข3นะครับ ขออภัยงวดที่ผ่านมามีเลข3งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดได้6 7 9 1นะครับ6 7 9 1ตามสูตรไหนของอาจารย์ก็แคปหน้าจอเอานะครับ ใบนี้อาจารย์มัดรวมมาให้ได้คู่โต๊ดอยู่ด้านบนทุกท่าน ก็มี16 17 19 11 26 27 29 21 36 37 39แล้วก็31หาอีกตัวมาใส่เอานะครับ แนวทางของแอดระเด่น ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบนระยะสั้นเลขเด่น4ตัว ยังไม่เคยลงให้นะครับผมเจอมาก็ นำมาฝากส่งต่อผู้ชมนะครับเผื่อชอบ งวดที่ผ่านมาอาจารย์คำนวณได้6105 6ก็มานะครับ งวดใหม่ได้3872ทุกท่าน3872ชอบก็แคปหน้าจอไปนะครับไม่ชอบใจก็ผ่าน ต่อมาจะเป็นแนวทางวิ่งบนตัวเดียว ของอาจารย์คูเมืองนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้ เลข9ทุกท่านเลข9 1 สิงหา67มาลุ้นกัน9จะมาไหม ต่อมาก็จะเป็นแนวทางสูตรคำนวณครบบน3ตัวของอาจารย์นะครับ ได้เลขเด่นทั้งหมด5ตัวทุกท่าน มี7 8 9 2 6นะครับ7 8 9 2 6ครบบนของอาจารย์คูเมือง1 สิงหาคม 2567ต่อมาจะเป็นแนวทางตัวเดียวนะครับตัวเดียวของแอด bew อาจารย์ให้เลข0มาทุกท่าน ตรงนี้นะครับ 1/8/67 มาลุ้นกัน0จะมาให้เห็นไหม ต่อมาครับเป็นแนวทางครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้าทุกท่านใครรอใครตามใครถามหามาแล้วนะครับงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย แนวทางของอาจารย์มาครบอยู่นะครับ มี3แล้วก็มี6หวยออก3 3 6งวดใหม่ใบฝั่งทางขวานะครับยังเป็นสูตรเก่าอยู่ทุกท่านก็คือสูตรงวดที่ผ่านมานะครับงวดใหม่ อาจารย์คำนวณได้3 4 5 6 7 8 9 0ทุกท่าน3 4 5 6 7 8 9 0แนวทางครบบนของแอดบนดินแผ่นฟ้า ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ1 สิงหาคม67 ต่อมาก็จะเป็นแนวทาง จับวิน3ตัวนะครับเป็นแนวทางครบบน3อาจารย์ด้วยกันนะครับ ก็จะมีแนวทางของอาจารย์ท่านนี้นะครับถ้าจำไม่ผิด จะเป็นแนวทางของแอดรัตนชัยนะครับถ้าผิดต้องขออภัยด้วยตรงกลางเป็นแนวทาง แอดใบนาดนะครับอีกใบก็แนวทางของแอดบนดินแผ่นฟ้าข้อมูลชุดนี้ จัดทำเรียบเรียงโดย แอดยายผานะครับด้านบนทุกท่านสูตรคำนวณเลขดับนะครับ เลขดับไปทั้งหมด5ตัวนะครับมี1 2 4 5 7ก็เหลือเลขเด่น3 6 8 9 0นะครับ ด้านล่างก็จะเป็นชุดที่อาจารย์จับวินให้ทุกท่าน แถวบนก็มีส่วนหนึ่งนะครับถัดลงมาก็ตัวเลขใหญ่หน่อยนะครับ5ชุดด้วยกัน มี983 986 608 609แล้วก็809ตามนี้ยายผาเรียบเรียงนะครับ ขอขอบพระคุณอาจารย์ทั้ง3นะครับแล้วก็ ขอขอบคุณแอดยายผาด้วย ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นบน ของแอดมีตังงวดที่ผ่านมาปรากฏว่าหลุดนะครับไม่มี3กับ6งวดใหม่อยู่ด้านบนครับอาจารย์คำนวณได้7 4 3 2 6ทุกท่าน แนวทางเด่นบนของแอดมีตัง งวดใหม่ได้7 4 3 2 6ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น10หน่วย เด่น10หน่วยของอาจารย์งวดก่อนมีเลข6เข้าหลักหน่วยนะครับ สถิติของอาจารย์5งวดหลังสุดเข้าทั้งหมดบางงวดก็มา2ตัวทุกท่านบางงวดก็มาครบบน แคปหน้าจอใบนี้ไปพร้อมกับงวดใหม่ใบฝั่งทางขวาไล่เรียงดูได้เพิ่มเติมนะครับ งวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้19057ทุกท่าน19057นะครับเด่น10หน่วยบน ยังอยู่กันที่แนวทางของแอดมีตังใบนี้เป็นแนวทางเด่นล่างของอาจารย์ งวดที่ผ่านมามีเลข2นะครับ หวยออก21งวดที่ผ่านมาใบนี้นะครับ6งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้ายคำนวณได้68547นะครับข้อมูลเด่นล่าง68547ทุกท่าน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเลขติดบนของแอดหอยขม งวดที่ผ่านมา สูตรนี้ของอาจารย์มีเลข6นะครับติดบนแล้วก็ ข้อมูลล่างของอาจารย์ข้อมูลบนของอาจารย์นี่เก่งล่างได้ด้วยนะครับมีเลข1ทุกท่าน สถิติก็ตามที่เห็นเลยนะครับ 5 งวดหลังสุดเข้าทั้งหมด งวดใหม่ก็คือใบด้านบนฝั่งทางซ้าย อาจารย์คำนวณได้ตัวเดิมนะครับ ก็คือ 0167 นะครับ 0167 แต่ว่าวันที่เปลี่ยนเป็นวันที่งวดใหม่ชัดเจนแล้วนะครับ อยู่ด้านบน 1 สิงหา 67 นะครับ เลขติดบนของแอดหอยขม ต่อมาจะเป็นแนวทางเด่นรอสอนอเลขเด่น 5 ตัวของแอดกุ้ง งวดที่ผ่านมาผมลงให้อยู่ครับ แนวทางของอาจารย์หลุดทุกท่าน ไม่มี 3 กับ 6 งวดใหม่คำนวณได้ 2 3 5 6 9 นะครับ 2 3 5 6 9 ถัดมาก็จะเป็นแนวทางรอสอนอของอาจารย์นะครับ รอสอนอสูตรนี้คำนวณได้ 9 2 3 4 5 6 ครับ 9 2 3 4 5 6 ต่อมาก็เด่นสอนอบน เด่นสอนอบนของอาจารย์งวดก่อน มา 2 ตัวนะครับ มี 3 กับ 6 ทุกท่าน หวยออก 3 3 6 2 1 งวดใหม่คำนวณได้ 6 5 4 3 2 7 นะครับ 6 5 4 3 2 7 เด่นสอนบนแอดกุ้ง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่นคู่โต๊ดของอาจารย์นะครับ พื้นหลังสีเขียว แค่แนวทางเท่านั้นนะคะ ตามนี้ครับ ใครตามสูตรนี้ของอาจารย์วันที่ก็อยู่ในส่วนด้านล่าง ต่อมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์นะครับ มีงวดเก่าให้ดูด้วยทุกท่านอยู่ด้านล่าง ฝั่งทางซ้ายนะครับ มีเลข 2ทุกท่านเลข 2งวดใหม่ก็อยู่ด้านบน เด่นล่างของอาจารย์คำนวณได้ 4ขออภัยได้ 8 4 1 2 3 0 8 4 1 2 3 0 นะครับ แนวทางของแอดกุ้ง ต่อมาจะเป็นแนวทางหลักร้อยของแอดกัปตันนะครับ สูตรคำนวณของอาจารย์ได้เลขเด่นทุกท่าน 3 ตัวนะครับ มี 5 7 8 ทุกท่านเป็นข้อมูลหลักร้อย 2 สูตรนะครับ ตัวชนได้ 5 7 8 ใบนี้เป็นข้อมูลเด่นล่างของอาจารย์ทุกท่าน 2 สูตร ตัวชนได้เลข 6 นะครับ มัดรวมกันได้ทั้งหมด 9 คู่ด้วยกันนะครับ 2 1 2 3 2 6 6 1 6 3 6 6 แล้วก็ 7 1 7 3 7 6 นะครับ ถ้าชอบตัวเลขของอาจารย์ก็อย่าลืมตีตัวไปกลับด้วย ถัดมาจะเป็นแนวทางเด่นบนตัวเดียวนะครับ 110 หน่วยของแอดหนูน้ำทิพย์ สูตรงวดใหม่ของอาจารย์คำนวณได้เลข 6 ทุกท่านได้เลข 6 สำหรับแนวทางงวดก่อนผมไม่ได้ลงให้นะครับ อาจารย์คำนวณได้เลข 6 ทุกท่าน ชอบก็แคปหน้าจอไป ไม่ชอบใจอย่างไรก็ผ่านนะครับ ต่อมาก็จะเป็นแนวทางเด่น 10 ล่างสูตรใหม่นะครับ ย้ำอีกทีหนึ่งสูตรใหม่นะครับ 10 ล่างของอาจารย์ งวดใหม่อยู่ด้านล่างสุดคำนวณได้ 015 ทุกท่าน 015 มาต่อกันที่แนวทางเด่น 10 บนของแอด pimmy นะครับ งวดที่ผ่านมาเข้าอยู่ครับ มีเลข 3 หวยออก 336 งวดใหม่อยู่ด้านบนนะครับ คำนวณได้ 02345716 มาด้วยกันก็จะเป็นข้อมูลคำนวณหลักหน่วยบนของอาจารย์ งวดก่อนปรากฏว่าหลุดนะครับ ไม่มีเลข 6 ทุกท่าน งวดใหม่คือใบนี้คำนวณได้ 01356792 มัดรวมกันดูนะครับ 10 บนแล้วก็หน่วยบน ต่อมาก็จะเป็นแนวทางล่างเลขเด่น 3 ตัวของแอดโซยุ งวดที่ผ่านมาแนวทางของอาจารย์มีเลข 1 นะครับ 1 เข้าหน่วยหวยออก 21 งวดใหม่คำนวณได้ 601 นะครับ 601 แนวทางเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัว ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของแอดกลมเกตนุชนะครับ เป็นข้อมูลเด่นล่างเลขเด่น 3 ตัวงวดที่ผ่านมาคือใบฝั่งทางซ้าย สูตรคำนวณของอาจารย์มีเลข 2 นะครับ เข้าหลัก 10 หวยออก 21 งวดใหม่ใบฝั่งทางขวาอาจารย์คำนวณได้ 793 ทุกท่าน 793 ใบเต็มก็จะประมาณนี้นะครับ เด่นล่างแบบ 3 ตัว ถัดมาก็จะเป็นแนวทาง 10 ล่างแล้วก็หน่วยล่าง 10 ล่างของอาจารย์ใบฝั่งทางซ้าย ตัวเด่นของอาจารย์ได้ 9 ตัวรองได้ 5 กับ 7 หน่วยล่างของอาจารย์ได้ 702 ทุกท่าน 702 มัดรวมกันดูนะครับ แนวทางของแอดกลม ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่าน สูตรคำนวณของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ